ห่างหายไปสำหรับการเสวนาค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอเป็นหัวข้อเสวนาอื้อหือนะคะ ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะ จากอาจารย์ที่มาจากกรุงเทพเลยนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นวิทยากรที่มากด้วยความสามารถนะคะ วันนี้ค่ะตรวจอย่างไรเข้าใจโรคทางเดินอาหารและตับนะคะ เราเริ่มกิจกรรมกันเก้าโมงนิดๆนะคะ แล้วก็เสร็จสิ้นประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะคะ กิจกรรมนะคะ ขออนุญาตไล่เรียงกำหนดการนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนความรู้กันนะคะ จะเป็นสอง part ด้วยกันนะคะ part แรกนะคะ วันนี้ในเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่และการส่องกล้องทางเดินอาหาร สามรางวัลด้วยกันสำหรับการตรวจไฟโบสแกนนะคะ
ประเดิมชัยคงคำนะครับ อาจารย์หมอจิรศักดิ์ท่านวิทยากรของเรานะครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โรคทางเดินอาหารและตับนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไส้ใหญ่เนี่ย ปัจจุบันนี้ก็มีบทบาทมีความสำคัญมาก คือบ้านเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับเรื่องผู้หญิงอายุเท่านั้นเท่านี้นะครับ สมควรจะได้รับการตรวจคัดกรองเรื่องเต้านมนะครับ บ้านเราบางทีก็ยังลืมลืมหรือว่าลืมที่จะปฏิบัติอย่างที่ว่า แต่เรื่องลำไส้ใหญ่เนี่ย คนอายุห้าสิบขึ้นไป หรือบางประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะสี่สิบห้าขึ้นไปเสียด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย สมควรจะได้รับการตรวจคัดกรองนะครับ อันนี้เรื่องลำไส้ใหญ่ เพราะความเสี่ยงสูงอัตราการพบ รอยโรคของลำไส้ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเนื้องอกที่ก่อนจะเป็นเนื้อร้าย หรือแม้แต่เนื้อร้ายก็ตามเนี่ย บางพื้นที่ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมากทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ อาจารย์หมอประเดิมชัยของเรา <coughs> นอกจากจะเป็น อาจารย์ เป็นหัวหน้า คล้ายๆหัวหน้าภาควิชา ทางเดินอาหารและการส่องกล้องเนี่ย ท่านก็เป็นนายกสมาคมส่องกล้องทางเดินอาหารแห่งประเทศไทย นะครับ ก็เป็นผู้ที่ทำงานวิจัยนะครับ สอนหนังสือมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และในวงการทางเดินอาหารและการส่องกล้องเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่รู้จักยอมรับนับถือกันในระดับ international นะครับ นานาชาติ และบางเรื่องเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับ ระดับโลกนะครับ เพราะบางโรคเนี่ย อาจารย์เป็นคนทำก่อนที่เมืองไทย เนื่องจากประเทศอื่นๆเนี่ย มีคนไข้น้อยและไม่มีคน คิดริเริ่มนวัตกรรมแบบอาจารย์หมอประเดิมชัยของเรา
บอกแล้วนะคะว่าเรื่องของโรคทางเดินอาหารและตับนะคะ เป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะมองข้ามนะคะ วันนี้ก็นอกจากจะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ประเดิมชัยแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บริษัทฟูจินะคะ วันนี้ก็เป็นจบทั้งสองเซตแล้วนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณท่านใหญ่และการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารนะคะ ซึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ แนะนำท่านวิทยากรนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเดิมชัยคงคำค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์ส่องกล้องทางเดินอาหารแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งนะคะของผู้อำนวยการศูนย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหาร คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ นี่ก็เป็น ประวัติของท่านวิทยากรนะคะ
ให้เกียรติเชิญผมมาบรรยายนะครับ เรื่องของพวกมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ทีนี้จริงๆผมเนี่ยนะครับ โดยโดยตำแหน่งปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่ท่านทราบนะครับ ก็คือว่าเป็นนายกสมาคมแพทย์ส่องกล้องทางเดินอาหารแห่งประเทศไทย เหตุผลที่ว่าสมาคมเนี่ยก็ตั้งมาผมว่าประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ เหตุผลที่ต้องมีอันนี้เพราะปรากฏว่าเรื่องการส่องกล้องเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันนี้มีความ เจริญก้าวหน้าไปมาก แล้วเสร็จแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ ท่านอยากทราบว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดไหนนะครับ ท่านลองดูที่มือถือตัวเอง มือถือตัวเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าท่านที่อายุเยอะหน่อยเนี่ย ก็อาจจะได้เคยใช้ เยอะไม่มากนะฮะ จะเคยได้เคยใช้มือถือโนเกีย โมโตโรล่า รุ่นฝาปิดฝาเปิดใช่ไหมฮะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยฮะ ถูกไหมครับ ผมว่าหลายท่านในที่นี้น่าจะอยู่ในรุ่นที่แบบว่า จะขอโทรศัพท์บ้านอันนึงต้องเสียอะไรไม่รู้พูดได้ผมรู้เสียสตังค์อะไร <laughs> ผมจะได้โทรศัพท์บ้านอะไรประมาณนี้ไหมแล้วก็มาเป็นมือถือรุ่นที่เป็นตู้ เป็นตู้เหมือนแบตเตอรี่ต้องหิ้ว ผมก็เคยซื้อนะพอหามไปเนี่ย ไปถึงมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ค่ารักษาก็เลยถูก เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรมาก อยู่ก็ไม่นานแล้วนะครับ แล้วก็จากไปแล้ว อันนี้คือในสมัยก่อนใช่ไหมครับ แต่บ้านเราเนี่ยครับ พออินเทอร์เน็ตเข้ามา พออินเทอร์เน็ตเข้ามาใช่ไหมครับ อย่างอย่างท่านเจ้าพ่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ท่านบิลเกตพูดเนี่ย ท่านบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าไปที่ไหนเนี่ย ไม่เคยทำให้ที่นั่นแย่ลงเลย นะ เพราะว่าคนเนี่ยรู้ใช่ไหมครับ คนเนี่ยรู้นะครับ แล้วบ้านเราเนี่ยครับ สังเกตไหมครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้คนรู้เยอะมากเลย พอคนรู้เยอะมากนี่เกิดอะไรขึ้นครับ คนรู้เยอะมากเนี่ยเข้ามาหาหมอเร็วขึ้น พอเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้ว่าถ้าฉันมีอาการอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ฉันจะแบบว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ฉันก็เลยจะต้องไปหาหมอเพื่อที่จะปรึกษา ดังนั้นนะครับ โรงพยาบาลก็เลยไม่พอขึ้นมากระทันหัน แต่ก่อนนี้ก็ไม่ค่อยพออยู่แล้วโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเพราะว่าแค่รับคนที่เจ็บหนักๆนี่ก็ไม่พออยู่แล้วแต่ต่อมาเนี่ยนะครับคนที่เริ่มไม่เจ็บแต่ว่าชักจะกลัวว่าเอ๊ะมีปวดตรงนู้นนิดปวดตรงนี้หน่อยนะครับหนักเข้าหนักเข้ามีผลเลือดผิดปกติตรงนู้นตรงนี้นิดเนี่ยนะจะไปหาหมอที่ไหนนะครับมันก็ชักไม่พอนะครับพอไม่พอปุ๊บเนี่ยปรากฏการณ์อย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยถ้าประเทศที่เขาเจริญกว่าเราเนี่ยเขาเกิดเรื่องอย่างเนี้ยมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นเยอะนะครับเทคโนโลยีแน่นอนก็พัฒนามาตามความต้องการของคนนะครับอย่างมือถือเนี่ยถ้าพัฒนามาแล้วไม่ดีเนี่ยเขาก็จะต้องปิดกิจการไปตามลำดับนะครับคุณเลือกตรวจไปเลยนะตอนอายุประมาณห้าสิบปีก่อนหลังนิดหน่อยนะครับหรือคุณรอทำผ่าตัดมีโอกาสที่จะผ่าตัดสูงนะครับนะรอผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งใน ห้าหก ปีถัดไปนะครับนะหรืออันที่สามอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็เสี่ยงกับการถูกลอตเตอรี่เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับและอย่างที่ผมเล่าให้ฟังการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยโอกาสเกิด ผลแทรกซ้อนเนี่ยน้อยมากนะครับถ้า เครื่องมือดีนะครับสถานที่ดีนะครับแพทย์ที่ทำมีประสบการณ์พร้อมโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนจากลำไส้ใหญ่เนี่ยน้อยกว่าร้อยละหนึ่งน้อยเป็นโรค ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรประมาณอย่างนี้เลยครับนะครับโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนก็อย่างเช่น มีเลือดออกฉีกขาดทะลุอะไรก็แล้วแต่มันมันเกิดน้อยมากนะครับนะนะครับหกข้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งเวลาจะทำหัตถการอะไรเนี่ยเขาเรียกดูข้อบ่งชี้ ข้อบ่งชี้ก็คือหมายว่ามันจำเป็นต้องทำหรือเปล่า แล้วมันจำเป็นต้องทำไหมถ้าไม่จำเป็นต้องทำอย่าไปทำ เพราะการทำทุกอย่างมันมีความเสี่ยงทั้งสิ้นใช่ไหมครับเดินข้ามถนนทางด้านหน้าเนี่ยไปกินหมูย่างเมืองตรังผมยังไม่ได้กินเลยนะครับบอกเอาไว้ก่อนนะครับหมูย่างเมืองตรังนะเพิ่งมาถึงเมื่อคืนครั้งแรกนะครับ ฝากฝากเรียนโรงพยาบาลด้วยนะครับ คือคือ เนี่ยมันก็มีโอกาสถูกรถชนแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างมันมีความเสี่ยงดังนั้นจะทำเนี่ยข้อที่หนึ่งคือคุณต้องมีความจำเป็นต้องทำเขาเรียกข้อบ่งชี้นะครับ ข้อที่สองนะครับคือ ข้อห้าม คุณมีความจำเป็นต้องทำแล้วแต่คุณมีข้อห้ามนะครับอย่างเช่นคุณจะไปทำบอกเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อมีก้อนที่ตับจะต้องไปเจาะท้องก้อนที่ตับแต่คุณกินยาละลายริ่มเลือดอยู่เป็นโรคหัวใจนู่นนี่หยุดไม่ได้ถ้าหยุดปุ๊บหลอดเลือดหัวใจตายเลยเอาถ้าอย่างนั้น ก้อนที่ตับปล่อยให้มันโตไปเถอะไม่เป็นไร นะเพราะว่ามันโตกว่าจะตายหรือจะจากไปอาจจะแบบอีกปีสองปีแต่โรคหัวใจเนี่ยหยุดยาปุ๊บมันอาจจะไปพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับนะอย่างนี้เขาเรียกข้อห้ามนะครับอันนี้เราจดไว้ได้บุคลากรทุกระดับนะตั้งแต่แพทย์ พยาบาลเจ้าหน้าที่เอาไว้ช่วยกันคุยกับคนไข้นะครับสร้างความเข้าใจกรรมหนึ่งคือข้อบ่งชี้คือความจำเป็นใช่ไหมครับสองคือข้อห้ามคุณมีข้อห้ามหรือเปล่าถ้าคุณมีข้อห้ามปุ๊บคุณก็ทำไม่ได้ต่อให้มีข้อบ่งชี้นะครับ ข้อที่สามนะครับคือสองข้อนี้ส่วนใหญ่บุคลากรทางการแพทย์พูดแต่มักจะลืมข้อที่สาม สี่ ห้า หกข้อที่สามคือว่าประโยชน์ ทำแล้วมันมีประโยชน์หรือเปล่านะครับนะอย่างเช่น มี นิ่วในถุงน้ำดีอยู่นะครับนะ ไปอัลตราซาวด์เจอนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยผ่าตัดเลย <laughs> มีนิ่วในถุงน้ำดีเก็บเอาไว้เดี๋ยวมันอาจจะร่วงมาอุดตันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้มันก็เออฟังดูมันเหมือนจะมีข้อบ่งชี้แต่เราก็ต้องไปถามประโยชน์ประโยชน์คือมันป้องกันถุงน้ำดีอักเสบนะครับแต่มันเกิดกี่เปอร์เซ็นต์เกิดมากน้อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าไปทำเนี่ยภาวะแทรกซ้อนมีโอกาสเกิดเท่าไหร่เราก็เทียบกันเลยถ้าเกิดโอกาสมีเกิดภาวะแทรกซ้อนมันสูงมากกว่านะครับอย่างนี้มันก็ไม่ควรทำนะครับอันนี้คือข้อที่สามคือประโยชน์ใช่ไหมครับ ถ้าสำหรับสองกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยข้อที่หนึ่งข้อบ่งชี้ก็คือคุณอายุประมาณห้าสิบปีคุณต้องเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับตรวจอุจจาระก็ได้ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ได้แต่ดีที่สุดนี่คือการส่องกล้องนะครับเพราะมันสามารถตัดติ่งเนื้อได้เลยถูกไหมครับข้อห้ามโดยส่วนใหญ่ข้อห้ามนี่นะถ้าอายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้านะส่วนใหญ่เจอน้อยมากเพราะปัจจุบันคนเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบห้านี่คือยังแข็งแรงมากยังรับใช้ชาติยังอยู่ในสังคมกันได้อีกแบบยี่สิบ สามสิบปีอ่ะใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ข้อห้ามเนี่ยส่วนใหญ่จะน้อยประโยชน์ก็คือว่าลดโอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็งในห้าปีข้างหน้าเนี่ยประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบคุณว่าเยอะไหมฮะร้อยละสิบถึงยี่สิบเนี่ยนะครับบล็อกนี้บล็อกเดียวเนี่ยนั่งประมาณสิบเท่าก็คือสองคนแล้วนะครับประมาณสิบท่านก็คือสองคนแล้วอีกนี้สิบท่านก็คือประมาณสองท่านแล้วนะครับใช่ไหมฮะ ข้อถัดไปนะครับก็คือก็คือโทษข้อที่สี่นี่คือโทษใช่ไหมครับคุณมีประโยชน์นะครับที่ไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่ตรวจเจอติ่งเนื้อเล็กๆตัดออกมาได้มีประโยชน์คือป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วมีโทษไหม มีโทษไหมครับ มันโทษของมันคือว่ามีโอกาสทะลุนู่นนี่คุณก็หาโรงพยาบาลที่เขามาตรฐานนะครับนะป้องกันระบบติดเชื้อดีนะสารไอ้ระบบไอ้ป้องกันความปลอดภัยอะไรดีหมอเก่งๆนะครับนะเครื่องไม้เครื่องมือดีๆแค่นั้นเอง โอกาสที่จะเกิดโทษเนี่ยมันน้อยมากแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณไปทางนึงโอกาสที่คุณจะมีโทษเนี่ยมันประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใช่ไหมครับเวลาเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับนี่สี่ข้อแล้วนะฮะข้อสามประโยชน์ข้อสี่โทษนะครับข้อที่ห้าคือทางเลือก มีทางเลือกอื่นไหมนะครับข้อนี้นะครับก็สำคัญยิ่งลืมกันขนาดหนักเลยเพราะบางทีนะมุ่งไปทางเดียวนะครับแล้วเราก็ ลืมทางเลือกอื่นนะครับอย่างเช่นที่ผมจะพูดวันนี้เรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยผมพูดแต่เรื่องส่องกล้องแล้วมีทางเลือกอื่นไหมอาจารย์มีครับเพราะว่าการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องคัดกรองด้วยการส่องกล้องอย่างเดียวนะครับจริงๆมีทางเลือกนะครับอย่างประเทศเราเนี่ยนะครับระบบในส่วนราชการเนี่ยเราก็มีทางเลือกให้คือว่าเราแนะนำให้ตรวจอุจจาระก่อนนะครับตรวจอุจจาระดูว่ามีเม็ดเลือดเล็กๆปนออกมาในอุจจาระหรือเปล่านะครับหลักการก็คือว่าถ้าเกิด ท่านมีติ่งเนื้อหรือต่างๆเนี่ยบางทีเขามีเลือดเล็กๆออกมาได้ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยเราตรวจแล้วอาจจะเจอนะครับข้อดีก็คือว่าไม่ต้องมาส่องกล้อง นะครับข้อเสียก็คือว่าความไวไม่ค่อยเยอะ ความไวไม่ค่อยเยอะก็คือหมายความว่ามีโอกาสที่จะหลุดได้เหมือนกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกการตรวจอุจจาระเป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยท่านต้องตรวจทุกปี ก็ปีละครั้งนะครับก็แวะมาโรงพยาบาลสะดวกสบายแวะสตาร์บัคนะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับพอดีเมื่อเช้าตัดทานก็จ่ายตังค์เหมือนกันนะครับนะ ก็ เพราะนั้นเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยแล้วก็มาตรวจอุจจาระปีละครั้งก็ใช้ได้แต่ความไวมันไม่ค่อยมากแล้วพอตรวจบวกเนี่ยท่านก็ต้องไปส่องกล้องอยู่ดีนะครับช้อยที่สองนะครับคือ ไม่อยากส่องกล้องเขิน ไม่อยากส่องกล้องเขินใช่ไหมฮะอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อนที่จบแพทย์รุ่นเดียวเนี่ยก็นัดวนกันมาส่องกล้องประจำเลยนะบางคนก็บอกเขินไม่เอาอะกลัวเธอเห็นก้นฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสมัยเรียนยังเรียนด้วยกันก้นฉันยิ่งขาวๆอยู่เพราะไม่โดนแดดนี่นะแพทย์ที่เรียนเพื่อนผมเรียนแพทย์ผิวหนังบอกนะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่เป็นไรเราก็เราก็โหแต่คุณหมอเขา จำไม่ได้เราก็มันทำทุกวันอะไรเงี้ย เดินเข้าไปเนี่ยมันไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าสภาพในห้องส่องกล้องเนี่ยคือคือการบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานเนี่ยนะครับอย่างที่ชุดเตรียมตัวอะไรต่างๆที่โรงพยาบาลแพทย์เนี่ยนะครับเขาก็คนไข้จะปกปิดทุกส่วนอันนี้เป็นหลักการทางการตรวจทางการแพทย์เลยนะครับอย่างเช่นเราจะตรวจท้องคนไข้เนี่ยส่วนอื่นต้องปิดแล้วเราเปิดเฉพาะหน้าท้องใช่ไหมครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเราเข้าไปตรวจเนี่ยคนไข้ก็จะ แต่งตัวครบหมดนะครับเปิดเฉพาะรูทวารหนักแล้วเราก็เข้าไปตรวจแค่นั้นเองนะครับเข้าไปเนี่ยเราก็เห็นแต่ภาพในลำไส้นะครับข้างนอกมันไม่เห็นหรอกครับนะครับยุ่งแสนจะยุ่งทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีใครว่างขนาดนั้นหรอกครับนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยคือคือคืออันเนี้ยก็ทางเลือกอื่นเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยนะครับเขาก็เลยมีทางเลือกเขาเรียกว่าทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สำหรับตรวจลำไส้ใหญ่เนี่ยปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีคือว่าเขาก็จะใส่เขาก็จะใส่ลมเข้าไปอัดเข้าไปในลำไส้ใหญ่นะครับ
หมายถึงอวัยวะภายในนะฮะ อ่าก็คือตับของเรานี่เองนะครับ อ่านี่เราเราคร่าวๆนะครับตับนี่ก็โอ้โหหน้าที่เขาเยอะไปหมดนะครับกำจัดสารพิษสร้างอาหารเก็บพลังสำรองสร้างน้ำดีอ่าโอเคจะเป็นหน้าโอเค ทีนี้ อวัยวะทุกอันนะครับถ้าแข็งเนี่ยดีหมดแข็งแรงดีหมดกล้ามเนื้อสมองความจำดีหมดยกเว้นตับถ้าตับนี่แข็งไม่ดีครับ โอเค ลำดับของการเสียหายของตับเนี่ยครับจะเริ่มจากด้านซ้ายสุดครับอ่ะตับที่เรียบๆก็จะเริ่มมีการขุ่นอ่ะเริ่มมีการขุ่นของตับ อ่ะตรงกลางนี่ก็จะเริ่มแข็ง จริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวตับแข็งนะครับแต่ว่าเมื่อตับมันเริ่มแข็งแปลก็คือว่าเราจะมีโอกาสเกิดมะเร็งตับสูงขึ้น จึงเป็นปัญหาอ่า อ่ะทีนี้ครับสาเหตุที่เจอบ่อยๆก็อ่ะอันดับแรกเลยก็ต้องเป็นใช้จริงๆใช้คำว่าเหล้าก็ไม่ถูกนะครับใช้คำว่าสารเคมีจะถูกกว่าในที่นี้หมายถึงยา อาหารเสริมต่างๆอ่าเราเนี่ยเปิดทีวีมาแล้วโอ้โหอัดเต็มไปหมดเลยถั่งเช่าถูกๆครับเนี่ยห้าพันกินไปเลยแบบรักษาได้ห้าสิบกว่าโรค อ่าถ้าเกิดอาการดีเนี่ยผมทำแต่ถ้าแย่เชิญโรงพยาบาลก็เกิดปัญหา นะครับ ไวรัสตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี ครับพวกนี้เอ่อพวกนี้ต้องใช้คำพูดว่าคุยกันเนี่ยไม่รู้เรื่อง ไม่สามารถที่จะตรวจได้ไม่สามารถที่จะบอกได้ต้องใช้การตรวจเลือดเท่านั้นนะครับ แล้วก็โรคสุดท้ายที่เป็นอันที่เจอบ่อยสุดอ่ะ ไขมันคั่งในตับไขมันพอกในตับอ่ะแล้วแต่เราจะได้ยินเวลาเราไปทำอัลตราซาวด์ไขมันพอกตับไขมันคั่งตับอะไรว่าไปอ่ะซึ่งเป็นอันที่เดี๋ยวเราจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับแล้วไอ้เจ้าเครื่อง FibroScan ก็ช่วยเราเรื่องนี้ได้มากด้วย อ่ะโอเคนะครับเรามาเน้นที่เรื่องของไขมันคั่งในตับนะครับก็อ่ะรูปซ้ายนี่ตับที่ดีก็จะเรียบสวยนะครับ เมื่ออ่าเราทานอาหารเยอะขึ้นไขมันเราสูงขึ้นเรามีพลังงานส่วนเกินพลังงานส่วนนี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับมันก็ไปที่พุงเราก้นเราสะโพกเราอ่าตามที่ต่างๆตับก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยอาการเพลีย อาการกินไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนพวกนั้นจะเยอะ ในขณะที่ถ้าเป็นถึงมะเร็งตับแล้วเกิดอาการเจ็บนั่นแปลว่าก้อนมันใหญ่มันไปกดอวัยวะจึงทำให้เรามีอาการเจ็บตลอดเวลา ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยสภาพคนไข้มักจะไม่ค่อยดีอาการร่วมจะเยอะอย่างเช่นน้ำหนักที่ลดลงค่อนข้างมากอย่างนั้นนะครับ อ่าทีนี้มาถึงวิธีการตรวจตับนะครับผมโอเค อ่าง่ายสุดเลยอันดับแรกเจาะเลือดครับอ่าเจาะเลือดเวลาเราไปเจาะอ่าเจาะเลือดคุณหมอที่ว่าเจาะสิ่งที่เรียกว่า แอล เอฟ ที Liver Function Test อย่างนั้นนะครับ อ่าก็เจาะดู ทีสองนะครับอัลตราซาวด์นี่เราเล่นจริงเจ็บจริงครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ผมนะครับคนอื่นอันนี้เอารูปมาเฉยๆเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการเจาะชิ้นเนื้อตับเนี่ยเป็นหัตถการที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูง จึงมีการ เขาเรียกว่าทำการตรวจเพื่อเปรียบเทียบกับการตรวจการเจาะชิ้นเนื้อตับนะครับ นั่นคือเทคนิคที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือการทำสิ่งที่เรียกว่า FibroScan นะครับจริงๆแล้วมันคือการตรวจความยืดหยุ่นของตับอ่าหลักคิดคืออย่างนั้น ถ้าเราทำอัลตราซาวด์เนี่ยบางทีเราจะบอกว่าอ่ามันเป็นการดูอวัยวะอาการครับอาการ อ่าอาการจะขึ้นอยู่กับระดับครับเวลาเราวินิจฉัยถ้าเป็นตับแข็งเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งกลางทั้งแย่ เราพูดถึงอาการระดับดีกับกลางเนี่ยต้องใช้คำพูดว่า ปัสสาวะเข้มเนี่ยเวลาเราฉันกินน้ำน้อยฉันไปเดินทางเข้มมากแต่ว่ามันจะเข้มในโรค โรคตับ